คือยาวแท้เนาะ
นี่นี่
หักจะรับตรงนี้
นี่ โอ้ยมันเข้าทางนั้นเลย
อันนี้จะเป็นลาบหยังเนาะ ลาบหมู ลาบหมูบ่ แล้ว อืม คนสิจับคก ว่าสีสันคือเป็นตาแซ่บแท้นี่ แดงแห่งอะไร มาเด้อมาเด้อกินตำบักหุ่ง
โอ้ยง่าย
โดยพี่น้องตอนนี้ก็สิมาแพ็กข้าวปุ้นเนาะ อัน
เห็ดในไหนแหละโจมบ่ได้นะ
เออบ่ได้
พอก่อนพอก่อน
ไม่ใส่เลย เอาไปก่อน
เดินพาเข่ามาทางนี้
เอาแพ็กกับเจ้าอะไรบอก
เอามาเฮ็ดก็ไม่เท่าก็ได้นะแต่
ยับอีกก็ได้
รังเกียจยังอีแล้วรังเกียจกับข่อยนี่พ่อกับเบิ่งแน่แพ็คเหยิง
ป้าให้บ่ได้
บ่อันนั้นจะว่ามันอันนั้นอยู่
อุ่น เอา จะมันสาลืมคนลืมจ่อยเด้อเยิงมาทาง
หูนะ
ยับไปไง่
ใดแน
ใช้มีดสองคม
เอาไปไหม
เอาให้
มันบ่เห็นเฮา คือยาวแท้เนาะ
นี่นี่
หักจะรับตรงนี้
นี่ โอ้ยมันเข้าทางนั้นเลย
มีการเด็ก
มีตัดให้ซับตุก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 ไปโลดนะ
มีดก็สิขาดเนาะ
อืม
นอนขานอนเขาเออ
มีแม่แฟตนั่นได้แต่ดวงเดียวแม่บ่ได้เอามา ยกไปเอาเดือนละแปด
ได้แล้ว
ได้เลย
ยังอันนี้
บ่ได้เอาไปไกลซ้ำเนาะ
อันนี้กับอันนี้นะอันนึง
พอพอเอาใส่ลายเด้อเอาเอาใส่สำคัญเด้อ
อ้าว
เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่เบิดนี่
เบิ่ง ถ่ายเบิ่ง
เออเอาคนใหม่ปะ เป็นยังกูเลยจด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 
เออจะจะคิดเสือเลย จดในได้ของคนว่ามาทีเถื่อมอน เออเออคือว่าทำถูกทำยากสักไว้
คือตักเป็นวันน่ะลูก
จักแล้ว
ได้บ่ ซอยกันแพ็คข้าวปุ้นพี่น้องเนาะ
อันพาเข้ากองบุญโตได้อันนั้นเอามาไว้พี่เด้อ เอามาย่อไว้ใช้ในกองบุญที่ประดานันแล้วเอามันจังสบาย
แซ่บเลยตำบักหุ่ง
เอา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 
ยังเด้อยังทิพเข่าเด้อ นี่เปล่า ยังทิพเข่าทิพเข่าเก่าแล้วก็บ่ใช่ เอาเข่ามาน้ำมาเออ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  น้ำแพ็คน่ะไปใช้อยู่ตารางนะคืนมาแน่
เดี๋ยวใส่เล็กน้อยเดี๋ยว
กินแล้วแม่กินมันมืดแม่ เอาได้ใช้เข่าก็ไปทางไหนเลยบัดนี้
มันต่างกันไปเลยหาขึ้นไม่เด้อเข้าเด้อเจ้าเอ้ยพาเข้าหันแตงมาเนี่ยเด้อ ยังไม่ได้กินข้าวกระเพาะขึ้นเลยนี่
ก็พอคืน
เอ้ายังไม่ได้กินข้าวเช้านี่เด้
มันมันขึ้นแล้วมันมีทางลง
โอ้ ตายไปแล้ว
ขึ้นเลยลงมาได้บ่
มันปอกขึ้นเนี่ย
บ่บัดนี้คือเจ้า
ลูกไผ่เข้าเข้าลูกไผ่นะ
เออกำลังจัด
ลูกค้ายังคาแพ็ค
ยังคาแพ็ค
กินก่อนเลยค่ะ
อ๋อมโนมะนาวเลย
แพ็ค ขนมจีนบ่ แม่นบ่ <laughs> บ่ได้เป็นจีนเนาะเป็นคนลาวเด้อจ้ะ
ขนมลาว
ขนมขนมลาว
โอ้ กินงาน
เออ
โอ้ไม่ให้ไม่เท่านะบริกินนั่นเดือดร้อนเลยล่ะ
เอาไว้จุดขังเลย
ฮะ
ฮะ
เป็นเปิดขลัง
เบิดเลย
ไม่เผานี่ไม่เผาเปลือกอ่ะดิ
เออก็ บนเม็ดอย่างเลย
เอาเลยกินปูกินปลา
ก็เลย
ใส่ใส่เสมอดูสู้ซ้ำจับกับซ้ำจับเด้อ
จะและทำ
เออ
จับหน่อยจับร้ายแหละเวลาเพิ่นเอาเพิ่นจะเลือก
จับน้อยจับใหญ่ระวังมันบ่เสมอได้มันต้นตรงได้ หน่อยใหญ่ช่วย
ใครเป็นคนแพ็คดิ
จะได้เอาแล้วจับนี่ถูกตัวนั่น
เอาเอาอันนี้ก่อนไปเอาอันนี้ก่อน
ผู้กินก็สิเลือกหาแล้วติ
เอา หมักอันนี้ก่อน แตงก่อน
ห่อนคัก
ไม่ได้หมักแตงมันมีอยู่
เด้อ พี่น้องเอ้ย สร้างบุญสร้างทาน สร้างน้ำทำบุญนำกันสามัคคี
ยังไม่บ่หุ่ง
ห่อนห่อนท้องเลย
ตำหุงกาจนได้
หุ่นก็มาเลย
แซ่บเลยคือไผ่ตามกินนี่ บอกให้ไปตามมาใหม่เด้อ
จักแล้วพวกหมดแล้วบ่เขาตำมาใหม่อีกบ่หมดแล้วบ่ตำหุงนะ
แซ่บเลย เอาซิม
ฮะ
หมดแล้วตำหุงนะ
แต่งมาอีกขาหนึ่ง
เบิดเลย
โลนะคะ
แต่งมาอีกขา
เบิดแล้วต้องหุง
นี่
เอาแต่พักข้าวมาพี่หน่อยเด้อ
เบิดแต่มาหูกับมองอื่น
ยังต้องหุงมันมันได้เบิดแต่ตำมาเบิดแล้ว
ตามมาใหม่
แต่ตามมาอีก
ยัง
ตามเองตามเอง
ขาหนึ่ง
แต่งอีกทางหนึ่งทางนี้นี่ยัง
เบิดมันได้ว่าตำผ้าเดียวเนาะ
เอายังได้
บอกกินนี่หาหน้าตามแซ่บนะ
ว่าอยู่ตรงนี้กับตัวนั้นอีก
แล้วแล้วเบิดแล้ว
น้องไอ้หมู่เดี๋ยวเราไปตัวนั้นวันนี้เราตามมาอีกขาหนึ่งนี้
บ่แล้วลูกบ่ได้ว่า ของไม่เท่าว่ายังพันได้กินแต่งขึ้นมาเลย
เหลืออันเดียวอ่ะเดียวก่อนได้
ตำหุงอีกแน่เพิ่นว่า
เห็นตัวนี้ซะ
ตำหุงของกินก็เอามา
เดี๋ยวตำหุงแซ่บๆเราที่นั่นน่ะ
ไป
เบิดจะแพ็คใหม่เนาะ ตอนแรกแหละ
แพ็คเมียนลายมันกะนั่น
ยันคนบ่มาบ่หลาย
มันเยอะเยอะ
ใช้เลยน้ำกระปุ้นกระไปเลยบ่อยู่
นี่คือเห็นอยู่พี่
น้ำกระปุ้นอยู่นอกคุณนะ
ไปตำหุง
เอาอีกหมอนึงไปตักมากิน
โอ้
อีกในลูกกันนะ
เวลาหากันมันสิยาก
ได้จะขาดได้จะขาดก็หันมือนึงได้จะขาดก็หันได้จะโคมมา
ลูกยัดใส่หม้อโลดนั่นใส่
มือนึงนับด้วยล่ะ
นับเบิ่ง
ท้องหม้อนะหม้อหนึ่งอยู่นี่หม้อหนึ่งอยู่หัน
หนึ่ง สอง
ลูกเอาไประบอกเท่านั้นน่ะ
สี่
วางยังไง
เอามาดู มาดูแทงหมูพอสีกับคุณ เพราะว่ามันโตมันจะอ่าน
อึบ
บุพ่อก็เอานะ
มาถ่ายเอาแม่ตุ้ยนี่
สวยกันแพ็กข้าวปุ้นพี่น้อยเนาะแล้วก็แพ็กเหยื่อนั่นแหละ
สี่ป่ะฮะ มี
หลายๆแพ็กเติบ
สองสี่ห้า
หากระปุ่นก็ยังอยู่
สิตามเองเลยบ่ แพ็กข้าวปุ้น บ่กินนี่จักไผตามแซ่บๆเฮาตาม
เนี่ยถูกไปจะเป็นละตี
ให้ เผ็ดบ่ เอาออกอีกเดี๋ยวเอาออกตัวนี้ กินกินเผ็ดลายหอนทอง
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำบ่ทัน
อันนี้จะเป็นลาบหยังน้อ
ลาบหมู
ลาบหมูบ่
มั้ง มั้ง บ่ฮู้เด้
ผักข้าวปุ้นแล้วอันอันว่าผักข้าวปุ้นหรือว่าพิษ ซีมได้บ่นี่
กินเลย
ผู้สาวสิตาม
แต่ยานโคสากันไงดิ
ตากง่ายๆ
ฮะ
อืม ขม
มีดไปใส่ละ อ๋อหยิบมีดให้แน่
หาอยู่มี
อืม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 
เดี๋ยวเราคุณเนาะ
อ้าวเขาใส่อยู่บ่แล้วหมกเพชรเนี่ยเนาะ
โอ้ยมีดกันเนาะ
สายเปย์สายเปย์
หมูมีดกระสุนชีวิตให้อลี
อ่ะแบบเค็มๆเด้อ
โอ้
มันจังนานเบิด
โอ้ยแค่ฉันก็รู้แต่อันหมกเพชรน่ะเอาเอารูตะแปรกใส่บ่ให้มันอันนั้นก็ยา
อ้าวเป็งนัวคือเป็นแนวนี้
วิธีเห็ดแซ่บคือโรยแต่
เนี่ยเห็ดเพชรเนี่ยเห็ดเพชรเห็ดผ้าผู้เฒ่าฮะตั้มต่างหากของผู้เฒ่าฮะ
เลขกินนี่เพิ่นเอาไปใหายเลยเผ็ด
อืมตั้มต่างหากผ้าผู้เฒ่าฮะ
แต่ว่าอันนี้ให้ให้เฮาก่อนว่าว่ามันเผ็ด
ๆได้เพิ่นได้ได้กินนี่
ให้เฮารู้ให้อันนั้นกะ เห็ดน้ำกันหั่นแหละฮะตั้มของโคก
เพราะว่า
โคกหนึ่งนะโคกวัยรุ่นโคกหนึ่งนะโคกผู้เฒ่า
เออเนี่ยอันโคกนี่แปลว่าวัยรุ่นซะเออ
เออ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  โอ้ยน้ำปลาก็คือวันน้อยแท้
ได้อีกบ่ แจ่วน้ำปลาบ่
ๆอืม
สางใหญ่โพดติ มีแต่เหียกับเหีย
ร้ายแล้ว
ยังบ่ได้กินข้าวซ้ำ
เนาะ
เขาใส่เพชรนั่นได้ ใส่ใส่นัวเพชรเออเออ นัว
ผมว่าช่องหมอ
อ้าลืม
อันข่อยตอนนี้ยังอยู่เฮือนไทยอยู่ขี่ขี่เข้ามาได้บ่
ลืมแหงอาลีลืมใส่มะนาว
อ๋อเมื่อรถจ้ะ สวยเวียกเพิ่นเด้ ผู้สาวตามให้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 แซ่บคือคนเด้อ
ถาม
แซ่บโลด
เพิ่นใส่ปลาแดกแล้วบ่
ใส่แล้ว
อืม เพิ่นสิจับครก ว่าสีสันคือเป็นตาแซ่บแท้อันนี้
แดงแห่งอะไร
มาเด้อมาเด้อกินตำบักหุ่ง <laughs> ส้มตำแบบลาว แต่ก็คือกันหั้นแหละเนาะ
สากแห้งไง
เพิ่นตำกินนี่สีสันเผ็ดโพดเนาะ
แดงจนกินบ่ได้เลย
คือหอมกะปิ ตำใส่กะปิแซ่บๆได้ เอากะปิใส่หน่อยหนึ่งแซ่บ
ซิมซิมก่อนซิมก่อนยังค่ะ
บ่ มือเลยเด้
ใส่เลยค่ะ อืมติดมือแล้ว
แบบ
เจ้าด้วยอยู่กัน
อืม ชิมดู อืมแซ่บเลย ใส่แม่กะปิหน่อยหนึ่ง แซ่บ
มันจะซูนนั่น
มังเพชรนี่เพชรเนาะ ใส่เป็นนัวลายบ่ เพชรบ่ ตำเองแซ่บเอง
ยามอันนี้ก็ระวังเด้อ นะ
อืมหน้ากระปุ่นบ่นะ
เออ เดี๋ยวมันความ อันนี้บ่ชูนบ่ความ
มันบ่ซูนไว้ถ้าซูนก็ความ อืม
สุดความขอเลย
เผ็ดได้ใจแท้ มาซิมดูลาบนี่
เพชรร้ายกับไรได้นี่
ซิมไปซิมมาเบิด แซ่บปะ อืม
จับโคกแน่
โอ้บ่แม่นว่าเผ็ดได้ของเพิ่นกินนะ เป็นน้ำเพิ่นใส่กะปิ สีเลยออกสีแดง
ความลับคือใส่กะปิ
ความลับ
ใส่กะปิให้มันเป็นเป็นสี
ซิมเลยบัดนี้
เพชร จะแท้
อืมแซ่บจ้ะ พอแหละ หอนท้องใช่ปะ
ไว้เขาจะเอาเบิ่ง เอาคนได้ใช้ละประเด็กน่ะบ่วงใหญ่นะที่ใช้ บ่ มันบ่แม่นบ่วงนะนี่มันตะหลิวนะจะเข้าไปตักได้ใช้บ่วงกันจองตักนะ
ตะหลิว
นี่นี่
ตักบ่ได้
บ่แม่นบ่แม่นจอง
หึ
นี่
สีสดใสอืม
ป้าโจงบักหลายๆตูเด้อมาเถอะ
ไอ้ข้าน่ะอยากกินน้ำแดง น้ำก้อนบ่มีบ่
มีมีอยู่ทางนู้น
ป้าบอกให้ผักแกงตกอบผมมาเห็ดวัน
ตอนใหญ่มากเลย
ป้า
จะกินข้าวหรือบ่เจ้านะ
นี่
ยัง
กินได้เดี๋ยวเป็นวิน
โอ้ยเขาสิตายแล้วเขาวิ่ง
ไม่ใช่อืมงามคือคนอยู่บ่เบิ่ง
ป้าชูบารมีบ่จองเนี่ยนี่นะ
แต่มันเผ็ดมาก
คืออยู่ ไปะไปหานาง
จองได้ป่อง
จองอยู่ใส่
อ่ะเดี๋ยวเราสิเห็ดข้าวปุ่นไปกินน้ำเนาะเออไป
ไป
จองคือหลายอยู่ไปทางไหนวะ
บทแบบใส่บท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  บ่ใส่เกิบ น้ำแข็งอยู่ใส่ปะ
เอาไปปลาในโต๊ะนะ
กินอยู่โต๊ะบ่ เพราะว่าทางนี้ก็กินข้าวเลย
มาเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
กินก่อนเลย
เพชร
จะโดยเด้อ
เซินแซ่บ บ่เซินก็แซ่บอยู่แล้วนะหิวเนาะ ได้น้ำก้อนก็มีอยู่
เลยแล้วพี่อะ เดี๋ยวเราจะไปเอาอ่ะก่อนเนาะอืม
เอาข้าวปุ้นข้าวปุ้น
สอบน้อยๆนะสอบใหญ่ไม่สอบกี่ร้อยกว่าผมอยู่
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้เป็นส้มตำทางผู้สาวเพิ่นตำ <laughs> แล้วก็ขนมจีนเนาะสิพากันกินข้าวก่อนหิวข้าว
โอเค เปิดแล้วเนาะ
นั่งนั่งนั่ง
อาเชิญสาวไล่กับสาววางนั่งเด้อ
จานนะ
เอาคือว่าเอามาบักหลายกิน
อ้าว
ยังบ่ได้เอามาบอก
ให้เอื้อยนั่งบัดบ่มีจานบาดนี้เฮ็ดจังไดล่ะ
โหน้องไทยยังเอามาอยู่
ยืนเอาเจ้า
อืม ยืนเอาไหวแข่งกูสิบ่เบ่งบ่
เอา สบายดีเด้อเอ้ยเอ้ยยังเกาะ
สบายดีน้องราตรีเอ้ยวางใจคนงาม
เอ้ยยังเกาะ เอ้ยหวานใจคนงามเอาสบายดี
เออ
โดยสบายดี
อะไร เอ้ย
บุญหลาย
เอ้ยเอ้ยบุญหลาย
บ่เป็นบุญหน่อยเด้อ
ถือว่าไม่ได้เห็นกันเฮิงเนาะจะลืมชื่อลืมเสียงกันเลยเนาะ
โดย
น้องทงบ่ได้มาบ่มื้อนี้เนาะแต่ว่า
แต่ว่าจำได้อยู่อะไรนี่
อ่า
แต่เก่าน้องทงนี่มาคักคือหยังนี่
อ่า
หาเอื้อยไล่เนี่ยจำได้บ่
ก็บ่ฮู้คือกัน
หรือว่าน้องทงพาเพทานบ่
อันบ่ช่วงนี้เพิ่นอยู่เรือน แบบเขาเจ้าก็บ่ให้บ่ค่อยให้จูดแล้ว
เป็นจังไดน้องทิ้งโทย
อาการเพิ่นบ่อยู่เรือนเด้ยังย่างบ่ได้เลยตอนนี้
เออ
อยู่เฮือนอยู่เฮือนน้องทงบ่
โอ้อาการเพิ่นก็ถือว่าหนักเติบเป็นบ่ล่ะ
ก็หนักแลเพิ่นเว้าว่าจนปอดฉีกพู้นใด
โอ้ตัว
หาก็ออกมาหว่างวานนี้
อืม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 
คืนนี้
แล้วก็ฉีดเนาะค่าใช้จ่ายเบิดหลายปานใดบัดนี้
ขอบใจ
ก็บ่รู้เพราะว่านำอันสาวแสงเพิ่น
อ๋อ
เอาบ่รู้หยัง
คือสิหลายเติบอยู่นะ
ก็ถือว่าบ่ฮู้เนาะ
หลายเบิดหลายอยู่
อืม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 โดยโดยโดย เพราะว่าอันบ่ได้เห็นกันเฮิงเติบเลยคิดว่าน้องราตรีสิมีคู่มีคิงเนี่ยยังเนาะล่ะเนาะ
โดย
เป็นจังได๋ก็คือได้ยินข่าวว่ามีอ่าหนุ่มทางฝั่งไทยมาจีบอยู่แม่นบ่
อ๋อมันก็แบบ <laughs> มันทักหลิ้นในโทรศัพท์ซื่อๆโดย
ฮะ แม่นใช่บ่ โอ้บ่ได้คิดจริงใจจริงจังปานใดที่บ่
โอ้น้ำข้าวปุ้นกระแดงใจวายแต่แซ่บแท้
อื ม
เอามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันกินข้าวเที่ยง
น้องอุทัยมาเลย
น้องอุทัยเพิ่นมาเสิร์ฟน้ำ
ฮ้อน
ไทยเนาะเอามาอีกบ่
เฮ็ดเองบ่น้องหล่ะนั่งกับปุ้นนี่ลูก
อันนี้มัน ฮ้อนแท้
เฮ็ดเองเนาะ
น้องอุทัยเฮ็ดเอง คักแล้วบัดนี้
อืม
ป้าถ่ายกระไดบ่
เพราะตัวนี้มันนั่นน่ะมันเย็นแล้ว
หืม
ตัวนี้มันเย็นนะออกเรา
เพิ่นสิเอาตัวฮ้อนมาให้
โอ้
อากาศร้อนๆเราต้องกินฮ้อน
โดย
จบมาซะนะ
เออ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  โดยโดย
จอกไปดิ
ขอบใจน้องหล่ะขอบใจเออกินกินแซ่บบ่ลูก
ยังยังบ่มีลาบเลยเนาะ
แซ่บหลายเนาะเออ
ใครไปเอาลาบก่อนก็ได้
แบบงัวบ่นะ
ให้เป็นคนตำซะบัดนี้
ก็บ่ถูกคือกัน นี่ผู้สาวเพิ่น
โอ้ตำเองแซ่บเอง น่าเนาะ
ตำเองแซ่บเองกินเองเนาะ
โดย อยู่ม่วนน้ำเพิ่นบ่บ่แรงนี่กะ
อืม
อืม
เพื่อนอยู่ใกล้ๆ
อ๋ออันเฮือนตรงข้ามอันว่าเฮือนอันลูกอันว่าประตูอันส่งน้ำน่ะบ่ โอ้โดยโดยโอ้
แก้ว
ว่าอยากเปิดใจบ่สาวไล่ก็มานำได้นี่
งามเนาะเฮ้ยเนาะ
สาวไล่เปิดใจให้ได้เวียดเพิ่นเนาะ
สูตรบ้านเพิ่นเด้
อืมบ้านเฮานี่ห้วยว่าได้สันโปมือพุ่นนะ
คือกันเด้
แม่นอยู่ข้างนอกคือกัน
เออ
ตอนใหญ่เลยเนาะ
บ่ลมหมดปากมันนะบ้านเฮาเนาะ
เป็นนำเมืองบอนติ
มาซอยกินผิดเอาใหม่
เฮ็ดเองบ่น้องหล่ะนั่งกับปุ้นนี่ลูก
ตัดได้
บ่พังเบิ่งซื้อมันฮ้อนแน่ว่าโทรศัพท์ฮ้อนนะ หน้าเอาไทยคือเป็นชิวแท้บัดนี้บ่
ชิวหลายดิ
อืม
อ่ะเฮาก็ซิวกัน
โทรศัพท์ฮ้อน
ดำเบิดไปตากแดดบ่ใช่หมวก
บ่เราเรามีผัวแล้วบ่
ใช่
อุทัย
อืม
ว้าว เอาอันน้ำแข็งก็ได้น้ำแข็งก็ได้
นะเฮา เฮา
นี่ใช่ละ
เฮาถามรักร้องชื่อนะเบิ่งแล้วหน้าคือคนมีผัวได้ซั่นดอก
กล้องเขาเปิดบ่
อืม
<laughs>
ให้นั่นน่ะ
เทใส่จอทอน ไปอยู่ไกลใส่ผู้นั้น
เด้อ
อืม
น้าบ่าวน้องอุทัยบ่
<laughs> อ้ายเพิ่น
อ้าย
ฮะ
อ้ายน้องอุทัย
น้าบ่าวบ่แม่นอ้าย
ละบ่าว
มันน้องแม่เด้
น้องของแม่
ผู้น่ะเพิ่นยิบอันนั้นเป็นนะบ่
แม่
ผู้ยิบทางเป็กกันเด้
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ไปไสเพราะว่ามีงานเด้ แต่เก่าก็บ่ค่อยอยู่เด้
อ่ะลาบใครจะกินข้าว
ข่อยไม่กินละ
ผู้เพิ่นเจ็บเขาไม่น่ะเป็นอ้ายใช่บ่
พอแล้ว
อ้าย
อืม ลูกป้าแล้วว่า
เราก็บ่ค่อยรู้เลย
มา
อ้ายของลูกป้าแล้วบ่อยู่
ว่า เรายังน้อยบ่ว่าช่วงนั้น
ว่าเรามีแต่น้อง
แม่น
อืม หากแต่ว่าเพิ่นเสียบ่ได้มาเสียอยู่เฮือนหลังนี้เนาะ
บ่คนตกตายตกหมองเนาะ
บ่ ตกตกกกม่วง
เอาว่างแล้ว
ของมันกับบาง มือตีบ่
อืม
ร้อนเนาะ
ฮ้อนอยู่บ่
มื้อเช้านี้ฝนตกกลัวสิเย็นกลัวสิบ่
ตกตอนจักโมงว่าสามเด้เนาะแม่นบ่คือสองโมง
ประมาณสามโมงน่ะมันตกเช้า
ทุก
อืม
ห้าโมงตื่นมา
คอยพุ่นเนาะ
อยู่บ้านเราแห้งนะ
ใครแต่บ่ลมเนาะ
ลมอยู่หน่อยหนึ่ง
อยู่บ้านเราพอคิดว่าแห้งครับอ่าอ่า ชิมนั่งกับปุ่นน้องไทยก็
อืมปรับได้เนาะของเจ้าเนาะ
เอาปรับได้นี่เนาะ
ของเราปรับบ่ได้
เฮากับปั๊บด้วย
ใช้ใช้บ่ใช้ฟิลเตอร์ก็ปรับบ่ได้
ทำปั๊บแล้วแม่กดออก
น้องอุทัยกินข้าวปุ้นบ่
<laughs> กดออกเข้าใหม่ คักแล้วสาวหวานกับน้องอุทัยนั่งกินข้าวปุ้นใกล้กัน
<laughs> อ้าวเนาะ
เจ้าก็เจ้าก็นั่งใกล้ๆ
สิบปีรับชาวปีรับบ่เห็นกวงมายามมั่งเนาะน้องอุทัย
เรามีคำคมเว้าได้แล้วเนาะ
เข้าเป็นเล่าจะเห็นเจ้าเทื่อเดียวสิ
อืมเขาเราเห็นเจ้าเธอเดียวก็นั่งนับกินข้าวปุ้นน้ำกัน
เอ้ยกะงามน้องกะงามบ่
<laughs> น้องราตรีกับน้องอุทัยแหน่
<laughs> เอาไปเด้ไว้เนาะเอ้ยก็งามน้องก็งามมาเด้
คนงาม
สวยงามก่อนนะไหม
อืมลาบเป็นคือลาบปลาเนาะ
โอ้แบ่งบ่
เอาเป็นผักอุ่นเนาะ
บ่
เขากินว่าลาบปลา
เฮ็ดตอนใดว่าไวแท้ เดี๋ยวพออิ่ม
มีทั้งงัวทั้งแบะบ่น้องอุทัย
นี่เสียงบ่
มีแต่งัวอืมอบเอาแล้วก็ลาบพร้อม มีข้าวปุ้น
ว่าไอ้ขาวอยู่บ้าน
อยากอันนี้บ่ของข่อย
เออ
เดี๋ยว
พอได้คลิปแล้วนะ คนดังแล้วเอา
เฮ็ดเลย ทางนี้ก็ลุงจันทร์เพิ่นพี่น้องสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
<laughs> โดย
น้องราตรี
โอ้ย เอ้ยหวานใจเนาะ สิจบคลิปไปก่อนพี่น้องมื้อนี้ก็กินข้าวอิ่มเนาะพวกนี้ พากันกินอิ่มคักแล้วอิ่มคักอยู่บ่เจ้านะ
อิ่มจะมีบอกไว้
อิ่มจนบ่มีหม้องไว้เอาเมื่อนำ <laughs> ห่อเมื่อนำก็ได้
ที่ห่อได้นี่
โดย
ให้ห่ออยู่บ่อะไรน้องอุทัย
อืม ห่อได้บ่เป็นหยัง เฮาตัดสิน <laughs> โดยเอาพี่น้องเดียวกันสิขอลาไปก่อนเด้อเนาะสบายดีเด้ออะไร
ทั้งกินทั้งห่อ
โดยจะสบายดีน้องล่ะ
เอาเอื้อยอัน บุญโอ้ยบ่แม่น
บุญลาย
เอ้ยบุญหลาย
เอื้อยบุญหลาย
ถึงแล้วบุญ
โดย เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะกินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยโดย
เวลานี่ฟังใจ
ก็ซอยกันแพ็คข้าวปุ้นแล้วก็มากินข้าวบัดนี้กันเนาะเอาลาไปก่อนพี่น้องค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี